ก้อย รัชวิน ย้ายจากภูเก็ตกลับมาอยู่กรุงเทพแอบกังวลใกล้คลอดแล้ว แต่ลูกสาวยังไม่ยอมกลับหัว อายุครรภ์เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับคุณแม่คนสวยก้อย รัชวิน ภรรยาของนักร้องชื่อดังตูนบอดี้สแลมหรือตูนอธิวรา ที่มีกำหนดคลอดลูกสาวคนที่2เร็วๆนี้ ซึ่งเจ้าตัวและสามีตัดสินใจ bye bye ภูเก็ตย้ายมาอยู่กทมชั่วคราว และตั้งใจจะคลอดลูกคนที่2ที่กทมพอก้อยอยากจะคลอดน้องเวลาด้วยวิธีธรรมชาติ จึงต้องให้ลูกสาวเป็นคนเลือกวันเกิดเอง แต่ว่าที่คุณแม่ก้อยก็แอบมีความกังวลไม่น้อยเพราะลูกสาวในครรภ์วัย 37 สัปดาห์ยังไม่ยอมกลับหัวสักที โดยก้อยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความบอกเล่าความในใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าการเดินทางครั้งใหม่ของแม่ๆกับเวลาได้เวลา bye bye ภูเก็ตรอบนี้แม่ตัดสินใจพาลูกคนที่2มาคลอดที่กรุงเทพหลังจากที่พ่อกับแม่หารือกันมานาน ใจจริงก็อยากจะคลอดหนูที่ภูเก็ตเหมือนพี่ทะเล เลยฝากท้องไว้ทั้งสองที่แต่ด้วยจังหวะและเวลาที่หนูมาอยู่ช่วงปลายปีบวกกับงานของพ่อๆที่ต้องเดินทางตลอดพ่อๆเขาก็กลัวว่าเกิดหนูปุ๊บปั๊บแล้วพ่อไม่อยู่พ่อก็จะเป็นห่วงพอแม่อยากคลอดธรรมชาติ ซึ่งไม่สามารถกำหนดวันเวลาได้ เวลาจะเป็นคนเลือกเอง และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ ตอนที่น้องทะเลเกิดเป็นช่วงโควิด ก้อยไม่มีโอกาสได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนคลอดทะเลเลย ครั้งนี้เลยถือว่ามีโอกาสที่ดี ที่ก้อยจะได้อยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ ให้ตากับยายได้อุ้มหลานตอนแรกเกิด น่าจะทำให้เขามีความสุขมากๆ ในฐานะคนเป็นลูก มันคือภาพที่ก้อยอยากเห็นมาตลอด ดังนั้นเราเลยตัดสินใจยกครอบครัวขึ้นมาอยู่กรุงเทพกันชั่วคราวประมาณ 3 เดือน ถือว่าเป็นการอยู่กทมนานที่สุดแล้วตั้งแต่มีพี่ทะเลมา และตอนนี้น้องเวลาก็ใกล้มามากๆ แม่ลุ้นทุกวันเวลาว่าจะมาเมื่อไหร่ คุณหมอบอกว่าเข้า 37 สัปดาห์แล้ว ลูกมีโอกาสมาได้ทุกเมื่อ และฟังจากแม่ๆหลายคนบอกว่าท้องที่2จะมาไวและใช้เวลาคลอดเร็วกว่าท้องแรก แต่ปัญหาก็คือ ลูกยังไม่ยอมกลับหัวนี่สิแม่จะทำยังไงดีเนี่ย แม่คนไหนมีประสบการณ์คลอดธรรมชาติแล้วลูกกลับหัวช้าช่วยแชร์มาทีค่ะ แม่อยากคลอดเองไม่อยากผ่าเลยปรเป็นกำลังใจให้แม่และอวยพรให้น้องเวลายอมกลับหัว ให้แม่คลอดง่ายๆด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันเราสองคนก็จะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองแล้วนะ แอบตื่นเต้นเบาๆเนอะพ่อ แต่ตอนนี้พ่อกับแม่รอให้เวลากลับหัวและออกมาเจอกันอยู่นะ ไม่ว่าแม่จะต้องคลอดหนูด้วยวิธีไหน แม่ก็ขอให้หนูแข็งแรงและปลอดภัยนะลูก พ่อและแม่และพี่ทะเลรอต้อนรับหนูอยู่นะคะ เอาใจช่วยให้แม่คลอดหนูง่ายๆด้วยนะ รักทะเลและเวลาที่สุด บันทึกจากแม่ถึงเวลา ทะเลและเวลา ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันอย่างเนืองแน่น